เรียบร้อยครับผม สิ่งดีๆ ครับ เพื่อสังคมครับ ไม่เหลือบ่ากว่าแรงครับ ถ้าจะเป็นคนดีนะ สนับสนุนให้ทุกคนเป็นคน นั่นของบริษัทเจ้าบ่นี่
อันนี้ของช้อปปี้ครับ
มันอยู่ไสล่ะ
ช้อปปี้อยู่ในบ้านดุงครับ
ตรงข้ามเสรีไฟฟ้า
ครับ ตรงข้ามเสรี ติดถนนใหญ่ ติดทางหลักเส้นหลักเลยครับ
เสรีไฟฟ้าเนาะ
แม่น
เขาเจ้าเฮ็ดหล่น เอาพัสดุไปส่งช้อปปี้ครับ เขาทำหล่นที่บ้านโพนสูงหมู่ 2 ครับ พอดีแม่บ้านเก็บไว้ครับ ผมก็เลยเอามาตามหา <laughs> เอามาตามหาแล้วมาส่ง ดูบ้ามากเลยครับ <laughs> เป็นให้ทุกอย่างแล้วนะครับ เมื่อก่อนกรุงเทพเคยครั้งหนึ่งครับ เก็บกระเป๋าตังค์ได้แล้วอยู่หน้าสถานทูตอินโดนีเซีย น่าจะเวลาประมาณสักตี 1 ตี 2 นี่แหละ ตอนนั้นผมขายผลไม้ กำลังเข็นกลับครับ ขายที่ประตูน้ำ กำลังเข็นกลับไปมหานาค มองไปกลางถนน เห็นบางอย่างวางอยู่ เหมือนกับเป็นกระเป๋าตังค์ แล้วเราก็ภาวนาขอให้มันเป็นกระเป๋าตังค์นะ เราจะได้เอาไปคืนเจ้าของ จะได้ทำบุญนะครับ ภาวนาให้กระเป๋าตังค์ ไปก็เป็นกระเป๋าตังค์จริงๆ ครับ แล้วก็ภาวนาขอให้มีตังค์ครับ แล้วก็มีจริงๆ ครับ เขาว่าช้อปปี้อยู่ตรงข้ามกับเสรี ไม่เห็นมีเลยครับช้อปปี้ อันนี้หรือเปล่า โอ้ น่าจะใช่ครับผม เขาบอกว่ามีต้นมะยมอยู่หน้าร้าน ต้องระวังครับ รถเยอะครับ ไม่ใช่ว่าทำความดีแล้วจะปลอดภัยนะครับ มารมันเยอะนะ การที่เราทำความดีเราก็ต้องระวังอุบัติเหตุด้วยครับ พญายมไม่ได้สงสารเรานะครับ การทำความดีเราก็ต้องระวังด้วย พญายมท่านไม่ได้พูดนะว่า เออ ไอ้หนูเอ้ย ทำความดีแล้วฉันไม่ทำอะไรเธอหรอก พญายมไม่ได้พูดคำนี้นะครับ ขนาดหมอปลายลูกหลานพญายมยังไม่รอดเลยครับ <laughs> อ่ะ ไปครับผม ไม่รู้มีคนอยู่หรือเปล่า น่าจะมีอยู่มั้ง น่าจะเป็นช้อปปี้เนาะ เออ น่าใช่ครับ SPX ครับ โอเค ถึงแล้ว สวัสดีครับ ผมเก็บพัสดุได้ครับ ครับ อยู่บ้านโพนสูง น่าสิเป็นเมื่อวานนี่แหละครับ บ้านโพนสูงหมู่ 2 ก็มีชื่อคนรับอยู่ครับ คนบ้านโพนสูงนั่นแหละ ก็เลยเอามาคืน
โอเคค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวหนูตามให้ ขอบคุณหลายๆ
ครับ บ่เป็นหยังครับ โอเค เรียบร้อยครับ เรียบร้อย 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 เรียบร้อยครับผม สิ่งดีๆ ครับ เพื่อสังคมครับ ไม่เหลือบ่ากว่าแรงครับ ถ้าจะเป็นคนดีนะ สนับสนุนให้ทุกคนเป็นคนดีนะครับ ไม่ได้โอ้อวดนะครับ แต่ว่าสิ่งดีๆ ก็ต้องเผยแพร่ครับ เพื่อที่คนอยากจะทำความดี แต่ไม่มีกำลังใจที่จะทำ ไม่มีโอกาสที่จะทำ มองหาโอกาสและมองหากำลังใจ มาทำความดีให้สังคมกันนะครับ ไปขายของต่อครับ